โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสามขา ตั้งอยู่ในบ้านสามขา หมู่ที่ 6 ตำบลหัวเสือ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เริ่มเปิดให้บริการแก่ประชาชนในปี 2527 รับผิดชอบดูแลและให้บริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 4 บ้านห้วยมะเกลือ หมู่ที่ 5 บ้านทุ่ง หมู่ที่ 6 บ้านสามขา และหมู่ที่ 7 บ้านนายาบ มีประชากรในเขตรับผิดชอบจำนวน 1,770 คน มีบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดจำนวน 6 คน โดยแบ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพจำนวน 2 คน นักวิชาการสาธารณสุขจำนวน 1 คน และบุคลากรสายสนับสนุนจำนวน 3 คน โดยมีนางสุจิตา เกี้ยวสกุลชัย ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสามขา มีวิสัยทัศน์คือประชาชนสุขภาพดีทั้งกายและใจ คงไว้ซึ่งมาตรฐาน บริการแบบองค์รวม มีส่วนร่วมของชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรประภาสร้อยเสนา อายุ 47 ปี ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสามขา ตำแหน่งพนักงานทำความสะอาด ได้รับการจ้างงานโดยบริษัทอีตันไทยวิศวกรรมจำกัด เป็นปีที่ 2 แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวรพล ทีแก้ว นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ รพ.สต.บ้านสามขาครับ
รายละเอียดของงานที่ทำ ตอนเช้าพอมาถึงที่รพสต ดิฉันก็จะทำความสะอาดโดยการกวาดพื้น ถูพื้น เช็ดโต๊ะ เช็ดกระจก ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นดิฉันก็จะเช็คอุปกรณ์ทำแผล ว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องบ้าง ดิฉันก็จะทำการเติมค่ะ พอมีคนไข้มาใช้บริการ ดิฉันก็จะวัดส่วนสูง น้ำหนัก และวัดความดัน พอวัดความดันและชั่งน้ำหนักให้คนไข้เสร็จ ดิฉันก็จะลงประวัติคนไข้ในคอม เพื่อที่จะส่งให้คุณหมอตรวจเป็นรายการต่อไปค่ะ พอไม่มีคนไข้ ดิฉันก็จะทำความสะอาดห้องน้ำ แล้วก็กวาดใบไม้รอบๆรพสตให้เรียบร้อยค่ะ งานเยี่ยมบ้านและดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ร่วมกับเจ้าหน้าที่รพสตบ้านสามขา เราจะเห็นว่าผู้ป่วยและญาติมีความทุกข์กายและใจ เนื่องจากสาเหตุการป่วย แต่พอเมื่อเจ้าหน้าที่รพสตได้ทำแผลให้เสร็จแล้วจะมีการร่วมพูดให้กำลังใจกับผู้ป่วย พอเมื่อผู้ป่วยได้รับกำลังใจจากเรา ก็ทำให้ผู้ป่วยและญาติคลายความกังวลใจ และมีแรงผลักดันดูแลตัวเองต่อไปค่ะ รักษาความสะอาดภายในรพสต เวลาผู้ป่วยมารับบริการ มักจะชื่นชมดิฉันอยู่เสมอค่ะ ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน การที่ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉันนั้น ทำให้ดิฉันมีสุขภาพที่ดีขึ้น ได้ดูความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ และโรคภัยต่างๆ มากมายค่ะ ทำให้ดิฉันลดหวานมันเค็ม และหันมากินผักมากกว่าแต่ก่อน และออกกำลังกายมากกว่าแต่ก่อนด้วยค่ะ ดิฉันจะหักเงินเดือนส่วนหนึ่งที่ได้มาไปฝากธนาคารไว้ เพื่อเป็นเงินออมค่ะ การมีรายได้เสริม ดิฉันจะไปซื้อผลไม้ตามฤดูกาลมาขายตามตลาดนัด เช่น ช่วงนี้สับปะรดขายดี ดิฉันก็จะไปที่สวน ขอซื้อสับปะรดกับเจ้าของสวนมาขายตามตลาดนัดในวันหยุดค่ะ ถ้าแถวบ้านมีงานศพ ดิฉันก็จะไปช่วยทำกับข้าว เพื่อที่จะแจกให้กับแขกที่มาในงานค่ะ และถ้าวันไหนมีงานบุญ ดิฉันและเพื่อนๆ ก็จะรวบรวมเงินเพื่อที่จะทำโรงทานอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวผักไปแจกให้กับคนที่มาทำบุญที่วัดค่ะ แล้วเวลาที่คุณหมอไปตรวจคนไข้ติดเตียงตามบ้าน ดิฉันก็ขอไปด้วยตลอดเลยค่ะ ดิฉันอยากจะช่วยงานที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ให้มากขึ้น เนื่องจากปัจจุบันงานในรพสต.ส่วนใหญ่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักค่ะ
ผู้พิการเป็นคนที่ขยันเป็นอย่างมาก สามารถช่วยเหลืองานในรพสต.ได้เป็นอย่างดี ข้อต่อมาก็คือ ผู้พิการชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เมื่อได้รับมอบหมายงาน ผู้พิการมักจะไม่ปฏิเสธและสามารถช่วยเหลืองานได้เป็นอย่างดี ผู้พิการเป็นคนที่ให้ความสนใจในการช่วยเหลืองานด้านต่างๆ เป็นอย่างดีตลอดมา โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้เทคโนโลยี เช่น คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน ซึ่งในปีที่ผ่านมา ผู้พิการได้เริ่มศึกษา ให้ความสนใจทำให้ผู้พิการสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างคล่องแคล่ว และสามารถช่วยเหลืองานที่จะต้องใช้เทคโนโลยีในรพสต.ได้เป็นอย่างดี การที่ได้ผู้พิการมาช่วยเหลืองานในรพสต.เป็นประโยชน์อย่างมากในการดำเนินงานต่างๆ อันดับแรกเลยคือ การที่ผู้พิการมาช่วยเหลืองานทำให้รพสต.มีบุคลากรเพิ่มขึ้นทำให้ลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดีรพสต.มีแผนสนับสนุนให้ผู้พิการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับเจ้าหน้าที่รพสต.เช่น การประชุมอบรมเพิ่มพูนทักษะต่างๆ และการกำหนดบทบาทหน้าที่ของผู้พิการให้มีส่วนร่วมในการเป็นพี่เลี้ยงด้านสุขภาพร่วมกับอสม.ในพื้นที่ และมีการเพิ่มพูนทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยการให้ผู้พิการทดลองใช้โปรแกรมบันทึกข้อมูลของผู้ป่วยที่มารักษาในรพสต.เป็นต้น
ขอขอบคุณบริษัทอีตันไทยวิศวกรรมจำกัด ที่ให้โอกาสดิฉันได้ทำงาน ที่รพสตบ้านสามขาทำให้ดิฉันมีรายได้ในการดูแล และช่วยเหลือครอบครัว ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสจากบริษัทในปีต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทดิจิตอลไทยวิศวกรรมที่ได้มอบโอกาสสำคัญให้กับผู้พิการ ในการประกอบอาชีพเพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเอง และช่วยเหลือรพสต.ในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ในชุมชนและสังคมต่อๆไป ขอขอบคุณมากครับ